เมื่อยนำเวียกนำงาน จิตใจข่อยน่ะปกติ
ข้อยเมื่อยนำวิน
เมื่อยนำวิน บ่ได้ ข่อยมามื้อหน้าข่อยสิถามซื้อยาแก้วินมาให้ลองเบิ่งเนาะ วินว่าแต่บ่ได้เจ็บบ่ มีแต่วิน
วิน
ระวังไดวินหัวนี่ เฮาลุกมาล้มได ข่อยคิดว่าเจ้าเซาได้ เดี๋ยวข่อยสิถามเบิ่งแบบวิน เวลาเฮามืนตาขึ้นแล้วมันเม็งๆ บ่ เออ
เรื่อง
พี่น้องเอ้ย ขูดแล้วล่ะ ตีนเห็ดก็ได้ ป๊าดเถอะ เนี่ย งามได้ผู้ โอ้ ดอก แสน ซื้อ 150,000 ตัวนี้นะ ดอกบานมันตัวนี้ เสียแต่น้องแตวแล้วกินบ่ได้ แต่สิมื้อหนึ่งใส่นั่นไว้ก่อน เนาะ สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง <sighs> สิเอามือล้างอยู่เฮือนพุ้นแหละ บ่ล้างอยู่นี่ดอก อันนี้สาวแต๋วลาวสิอดบ่ได้ ลาวสิล้างนำอีก ลาวสิเมื่อย บ่ เจ้าสิเมื่อยหั่น แล้วละเหลือน้อยเดียวนะ ไปสิถงมาล้างอยู่เฮือนก็ได้ เจ้าได้กินนำก็ไคอยู่ แกงกินง่ายเนาะ นี่เจ้าบ่ได้กินนำก็บ่อยากให้เจ้าเมื่อยนำเด้ แต่ขูดซอยนี่ก็ยังพอแฮงเลย กินแล้วบ่ยาตอนเที่ยงนะ กินแล้ว กินแล้วละว่าข้าว ไปใส่ละสีใส่หน่อย ไปเล่นอีกแล้ว ไปเอาออกแล้วบ่หางแตนนะ โอ้ย ไปแย่หางแตนอีกเว้นอีกแล้ว
ปีหน้าเกิดแล้วนี่
หืม เจ้าไปถอกใส่ข้างเฮือนเด้อ ถอกใส่ข้างเฮือนไว้ เป็นให้แม่บ่ เพิ่นเว้าเป็นยาเห็ดบ่ เคยเป็นบ่แบบนี้ แม่นบ่ ขุดฝังบ่เนาะ อาแตว เห็นเขาเพิ่นเว้าว่าอิหยังแหละ คั่วกอยใส่กันกับน้ำบ่ เพิ่นเว้า ฮะ ใส่หำ แม่นบ่ เคยบ่ เอาหำมาใส่ ลองไปถอกใกล้ๆ เฮือนแน่เนาะ ยามมันออกมันสิได้เห็น
แม่เมือบ่
ฮะ
เอาเมือ
บ่ ให้เจ้าโลนะ เฮือนเจ้าใกล้ดอน เฮือนข่อยมันสิมีดอน
เด็กขี้โพนมัน
ถอกแค่ตีนโพนพุ้น ยังบ่ได้มีเด้ เดี๋ยวอยู่ในหนึ่งน่ะ สิได้เลยเล็บเอา
นะ
ตีนเฒ่ามัน ไปแล้วเมื่อล้างอยู่เฮือนพุ่นแหละ วานนี้ซื้อไป60,000มื้อนี้150,000ก็สิซื้อหลายนิดหนึ่งได้แล้วก็ สิโทรให้ป้าเอาไปตองก่อน ส้มเห็ดเนาะ ให้มันส้มหลายก็พิษกระเพาะได้ ต้องให้มันนั่นหน่อยหนึ่ง เจ้านี่กินบ่ได้แล้วเจ้า กินได้อยู่บ่จักขั่วกิน กินได้แล้วเอา บ่กล้าเสี่ยง ย้านมันยืงติ
เมื่อคืนจักกินยังเมื่อวาน ยืง
ว่านี่ใช่เจ้าก็มีแต่กินเฟอฮะ
ยันว่าเขาดองเนาะ
บ่แม่นติ วันนี้ต้มจืดกินอัน ใส่ผักกะหลอกกะหล่ำเอาใส่รสดีเอาเนาะ ใส่น้ำปูน้ำปลาซิดใส่กินกับข้าวเด้กับลูก คันว่าเฮานำบ่ได้ดีเฮาก็มักเผ็ดเฮาก็กินได้แต่เขาบ่ให้กินเผ็ดแรง
เนาะ บ่มักกินกัน
บ่มากินเผ็ด ดีแล้วบ่มากินเผ็ด
ช่วงแม่ลูกบ่ได้กินมักพริก
โอ้บ่เปลืองแน่ <laughs> อ่ะโฮมใส่กัน โอ้ย เอาบ่แตว สิใส่ถุงยางนะ มาเฮือผู้ใดสิล้างล้างอยู่นี่เจ้าอดบ่ได้เจ้าเห็นเจ้าสิล้างน้ำข่อยอีก ถ้าท้องใสมากันท้องใสว่าเพิ่นเอาเห็ดปวกยังได้หน่อยได้หลายอยู่หน่อยว่าสิถ้าเบิ่งอยู่
เอาอยู่แล้ว
ตัวนี้ดอกบานมัน แยกไว้แต่มันล้างยาก
เอาไว้ใส่
มัดจุกไว้เนาะ เจาะหูไว้นำเนาะ เดี๋ยวหูมันมีอยู่
พึ่งไว้อยู่รถก็ได้
บ่พึ่งนะพึ่งลมเข้ามันสิเหี่ยวฮะ จุกไว้สิแล้วนี่ น่ะ เอ้ยไผว่าซื้อบักลำไยมานี่ <laughs> เอากันเก็บกันล่างนะตัวนี้ โอ้เอาตัวนี้ อันนี้มีดใคร เอาพลอยมา หางานให้เราเฮ็ดดีเลย คืนนี้เฮือนข่อยนั่นแฮงคักคืนนี้ ข่อยเซ็ตสิแม่นง่าย จนเป็นชั่วโมง ฝนมันหัวเฮือนเด้ ฮะฮะ แม่นบ่ แม่นบ่เสียงลูกเจ้า
บ่
ไปไสซะ
วุ่นอยู่
เบิ่งได้ป้าให้เราไปไกลหั่น เป็นไงปัดสิแตนตอดคือมื้อนั้นโอ้ยเว้นอีกพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไข่เมื่อคืนเมื่อคืนกัน
ไข่พิษมันเนาะ อย่าให้มันแข่งแดดหลายแข่งแดดแล้วมันบ่สำบาย สิแดดสิฝนตกอีกบ่มื้อนี้ คือวานนี่พอแห้งแน่เนาะ วานนี่บ่อยากสิเชื่อเมื่อวานนี่ มาตกแห้งอะดิดอ ข้อยก็จักหน่อยข้อยก็ออกเมื่อแล้วข้อยก็ได้ เมื่อยบ่แตว
อืม
ฮะ ยังวินอยู่ เป็นจั่งใดเนาะ เป็นฉลึงฉลิงบ่
เมื่อคืนก็ทาย
ฮะ
ทายกับหา
ถ่ายกับห้า เอาเลย มันเป็นอีหยังกันแน่เนาะบัดนี้
เป็นวินวินยากคือว่ากิน
ยาก็คือกินอยู่ติ ทั้งถ่ายพร้อม กินอีหยังบ่แม่นกินเฟอบ่ เฟอบูดบ่จัก <laughs> ฮะ
บ่บ่ได้
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดซะตอนบ่ได้บิดบ่ท้องตอนนี้ซะ
เศร้าละ
เช้าแล้ว นอนพักผ่อนอยู่อย่าพาไปหานั่นหานี่เด้ออย่าไปคิดหาหน่อไม้หน่อตอกได้
พุ่นแหละลูกพุ่นแหละ
ไส ไปนำลูกอันนี้
ไปนำลูก
แม่นบ่เสื้อสีฟ้านะ
เอ๊ะบ่
ไปเด้มันยังเสื้อเขียวๆนะ
ตุกน้ำ
แม่นบ่เสียงนะ
บ่
ล็อกเฮือนแม่เจ้าสิไปนำลูก
จะนอนพุ่นแหล้ว
ล็อกเฮือนโอ้เสียงน้องไม้ บ่นะ โอ้ยเสียงน้องไม้เนาะ
ไม่
เฮาคาลำแนวนี้เฮากินจืดแนวนี้ก็มันก็สิอ่อนเพลียอยู่จักเล็กจักน้อย
ปกติเคยกินแนวนี้
เออ
กินจืด
เออๆปกติก็กินแบบนี้บ่ค่อยกินเผ็ดเนาะ
อืม
แกงหน่อไม้หน่อตอกเด้ซะบ่ได้แกงแต่ดนละติ ลืมแล้วจ้ะ
ลืมแล้ว
ดีแล้วแหละ ดีแล้ว ฟังแต่เราขูดตีนเฮ็ดซอยพี่น้องเอ้ยทีนี้พากันขูด
เมื่อยบ่
หึ บ่ได้เมื่อยเด้ข่อย บ่เมื่อยมีแต่ร้อน บ่ค่อยเมื่อยดอก ก็เป็นบางมื้อเป็นบางเวลา ก็บ่ได้เมื่อยทุกมื้อดอกแบบว่า เมื่อยก็เมื่อยแนวอื่นพู้นแหละบ่ได้เมื่อยนำจิตนำใจดอกข่อยน่ะ <laughs> เมื่อยนำเวียกนำงาน จิตใจข่อยน่ะปกติ
ข้อยเมื่อยนำวิน
เมื่อยนำวิน บ่ได้ ข่อยมามื้อหน้าข่อยสิถามซื้อยาแก้วินมาให้ลองเบิ่งเนาะ วินว่าแต่ บ่ได้เจ็บบ่
บ่
มีแต่วิน
วิน
ระวังไอ้วินหัวนี่เฮาลุกมาล้มได ข้อยคิดว่าเจ้าเซาได้เดี๋ยวข่อยสิถามมึงแบบวินเวลาเฮามืนตาขึ้นแล้วมันเม็งๆบ่ เออ น่ะ
มันเหลื่อมตาแต่คนคือสิวินวิน
เจ้าสิไปไสมาไสก็ ถือหมวกถือนั่นแหน่กั้งคันจ้องแหน่ แข่งแดดข่อยบ่ได้แล้วข่อยออกไปข่อยต้องใส่โลดหมวกข่อยหน้ามืดโลดบ่ใส่นะ เจ้าต้องใส่ หน้ามืดเจ้าว่ายังคิดอิหยังนำตัวใจจักอันนี้บ่สบายใจหยังบ่ หึ
บ่นะ
ย้านหวะเออคือว่าบ่ช่วงบ่เซาจักเทื่อแท้
จักแหล้ว
กินข้าวกินน้ำนอนหลับอยู่บ่คืนนี้
บ่หลับปานใด
บ่หลับปานใด
ไข้ขึ้น
โอ้ไข้ขึ้นนี่นอนบ่หลับ
โดย
บ่ได้กินบ่สยาหมอเพิ่นให้
กิน
ยาตัวนอนหลับนะ เฮารู้สึกเฮานอนบ่หลับเฮาก็กินยา
ตอนนั้นบ่ได้กินตอนนั้น
รู้สึกนอนบ่หลับติ
ลูกก็วนอยู่ก็เลยบ่ได้กินตอนนั้น
บ่ค่อยอยู่ดีพี่น้องเอ้ยบ่เรา ไข้แน่ล่ะเฮ็ดโลดนี่ก็เจ้าก็พักผ่อนเจ้าก็จะฟ้าวเฮ็ดหลายนำหัวนำสวนตัวเองนี่ก็ได้ ปลูกหมักถั่วมีเจ้าว่าม้างแล้วจักข้างทางหลังค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
พู้นน่ะ <laughs>
มาตั้งแต่เมื่อวานพู้น
เอ้ย บ่ได้เลาะไปทางหลังเนาะ เลาบ่อยู่ซื่อๆดอกคันว่าเราไข้แน่ คันว่าเรานอนอยู่เอาแล้วต่างแล้วบัดนี้มิดจะม้อยนะต่างแล้ว อาการหนักแล้ว
อันนี้ก็อยากนอนอยู่แต่ว่าลูกพุ่นไปพุ่นล่ะโดย
คะแนนกับลูกนอนแม่ ยากลูกเนาะ
ลูกแล้วอยู่พุ่น
โอ้ไปได้พี่น้องเอ้ยลูกแล้วนะ แต่ในแม่สาไปล็อกเฮือนไปนำลูกได้ป้าอันไปดนได้
โดย
เด็กน้อยผู้ดีดื้อเนาะ อยากเล่นน้ำหมู่ผู้ลูกก็ได้คันอยู่นี่ใครแน่เฮานั่งเฮาเหลียวเห็นอันนี้บัดกายไปพู้
ไกลพุ่นล่ะ
ก็แล้วสิกายพุ่นกินนี่นะบ่มีคน
โดย
ขนาดมีคนอยู่นี่แล้วบ่กาย
แม่เฒ่าหากันมา
แม่เฒ่าหาก็มาแต่เล่น
พุ่นได้ยินเสียงอยู่
แม่นบ่
โดย
<laughs> ฟังเสียงเอา
<laughs> แล่นนำเอื้อย
โอ้อันนี้บ่ได้มาเลยหั่นเด้เออดีแล้ว
หยอกนำเอื้อย
แนมเอาสิแหล้ว ย้านแต่รถแล้วเนาะแต๋วเนาะ
โดย
อืม
บ่มีดอกอยู่หั้นเด็กน้อยหลายอยู่ เขาเจ้ามานอนบ้านแหละ
อืม
หาก็อพยพมื้อนี้
อ๋อ มาก็ฮุบมานอนบ้านมานี่
โดย
เรือนหลังนี้ได้
แม่นหมด2-3 เฮือน
อ๋อแม่นบ่สองสามหลังนะ
โดย
แล้วดำนาแล้วฮุบเข้ามานอนบ้านบัดนี้
โดย
อืมอือๆๆๆ
ข้อยก็อุ่นใจนำเขาแหละลูกไปเล่นหั้น
อืมๆเวลาลูกเราไปก็ไคแน่เนาะเขาก็เอิ้นเราเนาะ
โดย
อืมเบิดหั้นก็เล่นนี้สิใช้ก็ได้
ส่วนหลายมีแต่ไปพู้น อยู่พู้นหลายกว่า
อ๋อ อืมๆๆ
อยู่นี่มีแต่อามัยผู้เดียว
จั่งใดใหม่มันบ่ม่วนก็ไปพู้นอีกอันนี้ก็ได้ อืมมีแต่คนไปเล่นอยู่พู้น
แม่เฒ่าพากินข้าว
อืม คอยสิแหล้วเจ้าก็ลูกเล่นหั้นก็นอนอยู่นี่ก็เบิ่งเราก็บ่เข้าในเรานอนนี่อัดประตูไว้ก็นอนแนมลูกแนมหยังหั้นแหละ
โดย
บ่ได้เมื่อยแต่วินฮะ
บ่พอสิได้นอน บ่พอสิได้นอน
ว่าสินอนผัดมาแล้วติ
เป็นห่วงลูกอยู่
นอนลิ้นนี่แหล้ว
เป็นห่วงลูกอยู่
เออก็นิ่งนำอยู่ติ
โดย
หั้นเด้หั้นเด้ บ่แม่นเนาะตัวน่ะ
อยู่ในเรือนแล่นเข้า
อืม เขาเล่นอยู่พู้นเด็กน้อยมันมีหมู่เด็กน้อยพ้อหมู่พี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นไปอยู่ไสอันนี้ยังพ่อนี่
บ่รู้
เออบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่ได้มาเฮิงแล้ว
เออพ่อเพิ่นจึงอัดประตูเนาะ
ก่อน แต่ก่อนเข้าพรรษา
โอ้สงสัยเพิ่นไปจำพรรษาบ่จักอันนี้ ยันออกพรรษาพู้นเพิ่นสิมา
โดย จักแล้ว
เนาะยันว่า
โดย
เพิ่นไปแต่ก่อนเข้าพรรษาโอ้ยยันแม่นแล้วซั้น เพิ่นไป จำพรรษาอยู่วัดอื่น อืมเพิ่นมุงแล้วเบิดแล้วบ่แล้วคักเบิดบ่
แล้วหมดแล้ว
อา ถือว่ามุงสำเร็จไปแล้วเนาะ อืม จักเพิ่นห่อข้าวประดับดินจักว่าเพิ่นมาอั่น เฮ็ดอยู่นี่อยู่บ่จัก
จักแล้ว
ปีแต่เก่าเด้ซะอยู่ไส เคยเฮ็ดอยู่บ่
อยู่พู้น
นากอยโคก อ๋อ
ไปใส่บาตรอยู่พู้น
อ้อๆ ไปใส่บาตรอยู่พู้นเจ้าก็เคยไปใส่นำหมู่อยู่บ่ห่อข้าวห่อน้ำ
เคยอยู่
เคยอยู่
โดย
ห่อข้าวประดับดินเนาะ จั่งใดก็ฮอดแล้วนี่
เดือนหน้าบ่
เดือนนี้แหละนี่
เดือนนี้บ่
จั่งใดก็เพ็งพู้นแหละสิ้นเดือนพู้นแหละ
อืม
มื้อนี้ก็จักค่ำบุเข้าค่ำ10ค่ำบ่ข้อยก็ลืมแล้ว พู้นแหล้วเดือนดับพู้นแรม15ค่ำพู้นแหล้วห่อข้าวประดับดิน ประจำปีประเพณีลาวบ้านเรา ประเพณี ลาว บ้านข้อยนี่โอ้คนหลายคือหยังนี่แต๋วเอ้ย ห่อข้าวประดับดินน่ะ คันฝนบ่ตกนี่เดินวัดนี่ จนสองรอบสามรอบ
กลางคืนก็เวียนเทียนอีก
บ่กลางคืนบ่ได้เวียนบ่แม่นเข้าพรรษา
อืม
คันออกพรรษาเข้าพรรษาเพิ่นเวียน
อืม
อันนี้เพิ่นมีแต่มื้อเช้าเพิ่นก็พากันเฮ็ดพาข้าวลงพาข้าวอันเพิ่นเอิ้นข้าวพันก้อน ลงตอนเช้านะ พอสวยมาประมาณ 6-7 โมงก็ลงไปรวมกัน คนนั่งนี่หลายคนน่ะ คันฝนบ่ตกนะคันฝนตกนะคนก็บ่อยากหลายบ่มีหม้องอยู่เด้
มันเปียก
วัดมันก็เต็มบัดนี้คนมันผัดเหลือหลายเฮือนสองลงสองเฮือนสามลงสาม คือเฮือนข่อยนี่ 3-4 คนนี่ลูกข่อยก็ลงข่อยก็ลงเอื้อยก็ลงป้าก็ลงสิ เบิด บ่ได้คือวันศีลธรรมดาเด้เฮือนสองลงสองเฮือนสามลงสามห่อข้าวประดับดินน่ะ คันว่าห่อข้าวสากน่ะสิบ่หลายส่ำประดับดิน โอ้คันว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะไปเฮ็ดอยู่บ่อนเดียวติ
โดย
พี่น้องเอ้ยสบุญก็ว่าละอันขูตีนเฮ็ดแล้วแล้วก็เลยมานั่งร่มกันกับทั้งน้องแต๋วเรา เวมาหาเราคือเก่านั่นแหละเนาะบางมื้อก็อาจสิบ่ได้มาแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้สบุญก็แวะมาหาเรามาเยี่ยมเรา ช่วงเราอั่นไปหาหมอมาแม่น3มื้อนี้บ่ ค่าหาหมอมานี่3มื้อนี้บ่
บ่จือ
บ่จื้อเอ้า ก็อาการเราก็ดีขึ้นแล้วก็แต่ว่าหั้นยังวินอยู่เนาะ
โดย สมองข้อยเว้าง่ายๆบ่จืออิหยัง
ช่างว่าแท้
อะไรมันมึนจักแนวใด เราก็คือว่าบ่ได้คิดหยัง
บ่ได้คิดหยังแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้คิด
คิดย้านว่าบ่จื้อหยังก็อย่าคะแนนจื้อลูก
คิดแต่นำลูกพู้นแหละ
มันหยังก็อย่าลืมหยังก็ลืมได้อย่าลืมลูกหยังว่า ดีแล้ว คันบ่จื้อหยังก็ได้ หาจื้อเอาแต่แนวมันดีแล้วพอแนวบ่ดีบ่ต้องจื้อมันดอกปวดหัว เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเป็นว่าสิซื้อเฮ็ดแล้วมื้อนี้เด็กน้อยก็ มาจ้าวให้อีกว่าพอแล้วว่าสาวแตวก็ยังกินบ่ได้อยู่ ปัดเดินมาอีก เฮ็ดจังไดเด้นี่ ข่อยสิพาเมื่อล้างเฮ็ดข่อยแล้วจะได้ท้องใสมาอีกว่า
บ่กินแน่ติ
น่ะบ่เอาดอกให้มันไปขายหลายเด้ อ้ายตายๆๆ โพดโพดอกเนาะแตว เด็กน้อยไปหาโอ้เฮ็ดออกจักว่าอยู่ทางหน้าเขาก็ได้อยู่จักเจ้าของเราชื่อแต่เฮ็ด เบิด
ใส่ตู้ไว้นึ่งใส่ตู้ไว้
งานก็สินึ่งใส่ถุงยางใส่ซองฟิตไว้
อืม
ต้มน้ำมันออกคักๆ เฮากินจั่งบ่ยืงท้องเด้ ต้ม
เขาเจ้าว่า
เย็นอะ
ลวกเอาก็ได้เขาเจ้าว่า
บ่แล้วข่อยเฮ็ดสุกเลยแล้วได้ข่อยน่ะ ข่อยคั่วข่อยต้มน้ำมันฟดแล้วข่อยหยิ่นตัวนั้นออก ข่อยล้างแล้วข่อยมาคั่วใหม่บัดนี้ ข่อยมาคั่วใส่เกลือใส่แป้งนัวใหม่มันแห้งบกขึ้นแล้วก็ข่อยใส่ถุงยางบัดนี้มันเย็นใส่ถุงยางข่อยก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้แข็งเกเด้อยู่ข่อยอยากข่อยก็มาแช่ใส่น้ำ
อืม อืม
ข่อยก็แกงโลดบัดนี้นะ
อืม
ข่อยเฮ็ดเทื่อหนึ่งเลยข่อยได้กินเทื่อใด ข่อยอยากให้อัน ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นมาอยู่ข่อยอยากเฮ็ดท่าเพิ่นเพิ่นบ่มาปีนี้
ต่างประเทศบ่
ฮะ
อยู่ต่างประเทศบ่
แม่น
อืม
อยากให้เพิ่นได้กินอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้มีเด้
อากาศร้อนบ่หรืออากาศเย็น
ฮะ
หรือบ่มีป่า
เอ้ามันบ่มีป่าได้อยู่เมืองนอกเนาะมันบ่มีมีก็เพิ่นอัด
อืม
ใส่กระโปะกระป๋องไว้แล้วเพิ่นว่ามันบ่มีเห็ดสดๆคือเฮานี้
อืม
ว่าสิเมื่อแล้วพี่น้องเด็กน้อยมาขายเห็ดให้ซื้อซะ ก็บ่ได้ว่าอยากซื้อดอกมันพอแหละนะ คันว่ามีผู้มาขายถูกก็สิซื้อเอาอีกเมื่อนึ่งใส่ตู้ไว้หลายๆไว้กินยามแลง อีคักแล้วบัดนี้ก็ นั่งหลายก็เจ็บแอวบัดนี้ ว่าแต่เจ้าแล้วข่อย ไปแม่ไปนำลูกเจ้าน่ะข่อยเฮ็ดผู้เดียวข่อยก็ได้ดอก
แนมเห็นอยู่
ฮะ
แนมเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
บ่อนข้อยเคยเอาปีแล้วนี่หลายหลายบ่อน
ไกลบ่
ก็บ่ไกลปานใด
คือบ่ไปเจาะเบิ่ง บ่กินก็เอามาขายเมื่อย <laughs> ไปจะได้เป็นลมอยู่โคก
ลูกพู้นแหล้ววนนำลูก
อย่าจะได้สิเป็นลมนำโคกบ่ได้ก็อย่า แน่ว่าไปสองคนกับลูกเอา น้องแต๋วไปไสค่ำก็บ่มาหัว
ปะลูก แฮ่งลืมอยู่
โอ้ คือสิลืมดีแท้จำได้บ่
พยายามอยู่จักแนวใด
จำแต่สิ่งที่มันจำแหน่แต่จะบ่เป็นตาจำก็บ่จำ เพิ่นยังว่าจำแต่ตัวมันดีตัวมันบ่ดีอย่าจำมัน ว่าสิออกเมื่อแล้วว่าเอามาตื่มขูดนี้แล้วก็ สิออกไปแล้วบัดนี้ เห็นเจ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ไคแน่ข้อยก็ได้ ทางเอื้อยเพิ่นว่าไปเยี่ยมเบิ่งดูเป็นจั่งใด กินเฮ็ดยา เพิ่นให้10มื้อพุ่นได้ยาแต่ว่า
ให้แล้ว
ฮะ
ให้แล้ว
ไสคือบ่ได้ยิน แม่นติ แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่ คือบ่แม่น
บ่แม่นเสื้อเหลืองหั่นบ่ให้ เสียงสีใสต้องดีกว่านี้
<laughs> แจ้งกว่านี้
<laughs> แม่น สีใสต้องแจ้งกว่านี้ สีใสต้องเสียงแจ่มกว่านี้แจ๋วกว่านี้ โอ้แถวนี้ต้องเฮ็ดออกลายดิเนาะ
หลาย
ตลาดแลงนี่คือสิหลายแท้เฮ็ด
ส่ำนี้นี่หลาย
ลายแพงแท้แต๋วเอ้ย หลายแต่แพงอ้าอยากได้แบบนี้บ่ได้หรอ
ดอกใหญ่
นะ คือสิคัก ไปใช้ได้เท่านะ
ออกหน้าบ่
สิไปหาเฮ็ดไปจักน่ะพายกระต่าย
ไปแล้ว
แม่ตู้ไปใช้น่ะดวงใจ เฮ้ยไปหาเฮ็ดแล้วผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยผู้
ไปแล้ว
มาแล้วไปอีกเลยปวดน้ำเฮ็ดว่านนี่อุ้มหลานไปบ่ได้พอดอกแล้ววะ มึงแน่ จักสิไปเฮ็ดอีหยังลูกเต้าหามากินอยู่ก็ได้เนาะ จักไปแล้ววะ
อยากไปนะ
จักไป
ข้อยยังคิดอยากไปพุ่นหายแล้วบัดนี้
ไปแม่ไปแม่
ไปก่อนเด้อ
อ้าวพี่น้องเนาะขอจบคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งขอบเขาส้มเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี สำบายด
เลย
ี